แจ้งจับอดีตผบ.ตร.เนี่ยส่อละลายงบ200 ล้านสร้างโรงงานผลิตกระสุนซึ่งแน่นอนครับว่า มีการแจ้งจับนะครับอดีตผบ.ตร.นะครับนั่นก็คือคุณอัจฉริยะนะครับ อัจฉริยะเนี่ยร้องปปป.นะครับเอาผิดอดีตผบ.ตร.นะครับส่อละลายงบเนี่ย200 ล้านสร้างโรงงานผลิตกระสุนปืนจำนวน 12 แห่งทั่วประเทศปัจจุบันกลายเป็นโรงงานร้างก็คือว่า ถ้าจากเหตุการณ์ตรงนี้ก็คือมีอดีตผบ.ตร.เนี่ยนะครับได้มีการ ให้สร้างนะครับโรงงานที่สำหรับผลิตกระสุนปืนเนี่ยเอามาใช้ในหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่งแน่นอนครับทั้ง 12 แห่งทั่วประเทศเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเป็นโรงงานร้างมันใช้ไม่ได้นะครับเมื่อวันที่นะครับ 11 ตุลาคมที่ศูนย์รับแจ้งฟาร์มกองบัญชาการนะครับตำรวจสอบสวนกลางหรือบชก.เนี่ยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เดินทางเข้าพบนะครับพันตำรวจโทหญิงกรแก้วประหยัดทรัพย์ นะครับสารวัตรสอบสวนนะครับบก.5 บก.ปปป.เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตผบ.ตร.ท่านหนึ่งในความผิดตามมาตรา 157 ในกรณีที่มีการจัดสร้างโรงงานผลิตกระสุนปืนจำนวน 12 แห่งทั่วประเทศอ้างว่าสามารถผลิตกระสุนนะครับขนาด 9 มม.ได้ 600,000 นัดต่อปีและขนาด 3.8 ได้ 600,000 นัดต่อปีแต่ปัจจุบันนะครับกลับพบว่ากลายเป็นเพียงแค่โรงงานร้างไม่สามารถดำเนินการผลิตกระสุนได้จริงอีกทั้งยังพบว่ามีสัญญาจัดสร้างอาคารโรงงานนี้ก็เป็นการใช้วิธีแบบคัดเลือกมาเสนอราคาไม่ได้ใช้วิธีนะครับการเสนอราคายื่นประมูลผิดหลักกฎหมายเพราะ สามารถ นะครับหัวประมูลกันได้ซึ่งความผิดในส่วนนี้ค่อนข้างชัดเจนกรณีของกำนันนกด้วยซ้ำนายอัจฉริยะกล่าวต่อว่าโครงการดังกล่าวเหมือนกับเอางบประมาณไปผ่านเล่นเพราะไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแทนที่จะเอาเงินไปจัดสร้างกว่า200 บาทล้านบาทนี้นะครับ ไปช่วยตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับอีกทั้งยังพบว่าเงินดังกล่าวมีการโยกย้ายจากงบประมาณจัดซื้อปืนไฟฟ้าซึ่งสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงและดีกว่านะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับได้ไปยื่นร้องที่ปปป.เรื่องของการสร้างโรงงานผลิตกระสุนปืนซึ่งแน่นอนครับตามข้อมูลนี้นะครับที่คุณอัจฉริยะบอกเนี่ยนะครับว่ามีการโยกงบประมาณนะครับในการจัดซื้อปืนไฟฟ้าซึ่งจริงๆแล้วถามว่าวันนี้ ในการซื้อปืนไฟฟ้าถ้าเราจะพูดกันจริงนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่อยู่หน้างานแล้วต้องไปเผชิญกับนะครับคนที่นะครับก่อเหตุซึ่งคนไม่ว่าจะเป็นเมายาเมาเหล้าอะไรจิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าทุกวันนี้ใช้วิธีใช้สามง่ามยันเอาซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้ถ้าจะเอางบตัวนี้นะครับ200 ล้านนะครับที่ไปสร้างโรงงานนะครับตามที่คุณอัจฉริยะบอกก่อนนะครับว่าถ้าเอาไปสร้างโรงงานแล้วสามารถผลิตอาวุธกระสุนปืนเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไปซ้อมหรือเอาไปใช้ในราชการได้มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะขายส่งออกได้หรือไปอันนี้ก็ว่ากันไปแต่ที่แน่ๆตอนนี้โรงงานทั้ง12แห่งตามที่คุณอัจฉริยะกล่าวเนี่ยก็คือว่าไม่สามารถที่จะใช้งานได้ก็คือเป็นโรงงานร้างไปแล้วซึ่งแน่นอนครับว่าเท่ากับว่ามันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์แต่ถ้าต้องโยกงบจากการจัดซื้อปืนไฟฟ้าไปด้วยโอ้โหอันนี้ยิ่งแย่กันใหญ่เหตุผลเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้างานเนี่ยนะครับที่เข้าไปเผชิญเหตุเนี่ยนะครับโอ้โหพยานอันตรายรอบด้านนะครับถ้ามีปืนไฟฟ้าเนี่ยอย่างน้อยนะก็สามารถที่จะสกัดนะครับคนที่ก่อเหตุคนที่คุ้มคลั่งอะไรได้ดีกว่าหรือเปล่าอันนี้ก็คือต้องบอกก่อนแต่ทุกวันนี้ตำรวจยังต้องใช้สามง่ามหลายๆครั้งที่เราได้ยินข่าวว่าตำรวจนะครับโดนนะครับโดนผู้ที่ก่อเหตุหรือโดนที่ผู้คุ้มคลั่งเนี่ยนะครับทำบาดเจ็บเสียชีวิตก็เยอะแยะมากมายแต่การที่ถ้ามีปืนไฟฟ้าเนี่ยน่าจะช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจเหล่านี้ได้ดีกว่าซึ่งแน่นอนครับว่าถ้างบประมาณ200ล้านเนี่ยใช้ไปซื้อปืนไฟฟ้าได้ทั้งหมดเท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็เพราะว่าราคาปืนไฟฟ้าเนี่ยนะครับตามที่เขาใช้กันที่ใช้ทั้งหมดเนี่ยมัน เท่าไหร่แต่ก็อย่างที่บอกว่าเอ๊ะเหตุการณ์นี้ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับที่คุณอัจฉริยะได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้นะครับแล้วก็มีการเอ่ยชื่อถึงนะครับอดีตผบ.ตร.คนนี้ด้วยนะครับว่าเป็นใครซึ่งแน่นอนครับว่าก็คงต้องติดตามกันครับว่าสรุปแล้วการก่อสร้างครั้งนี้การก่อสร้างโรงงานนี้มีการผ่านงบไปจริงๆตามที่คุณอัจฉริยะกล่าวหรือเปล่าหรือว่านะครับ โรงงานเนี้ยที่ตอนนี้มาร้างอยู่ทำไมมันถึงร้างด้วยเหตุผลอะไรแล้วมีการโยกงบประมาณเนี่ยนะครับไปการจัดซื้อปืนไฟฟ้าเนี่ยไปตรงนี้หรือเปล่าและอีกอันหนึ่งก็คือว่าเอ๊ะในการก่อสร้างเนี่ยใช้วิธีแบบคัดเลือกด้วยไม่ได้มีการเสนอคัดเลือกเสนอราคาเนี่ยไม่ได้ใช้วิธีการยื่นประมูลนะครับมันก็คือถ้าแบบนี้มันก็สามารถทำให้หัวประมูลกันได้ซึ่งแน่นอนมันจะมีการหัวประมูลกันหรือเปล่าที่อย่างที่บอกว่าวันนี้ประชาชนก็จับจ้องเรื่องสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่องของการทุจริตนะครับเรื่องของการรับสวยรับสินบนอะไรเนี่ยอยู่แล้วนะครับก็ต้องรอดูติดตามเดี๋ยวเราไปฟังที่คุณอัจฉริยะนะครับให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ครับเชิญครับนี่ครับ
อดีตผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับกับพวกนะครับนะฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบตามมาตรา157นะครับในกรณีที่มีการนะครับ สร้างอาคารนะครับโรงงานผลิตกระสุนปืนนะครับจำนวน12แห่งทั่วประเทศนะครับปัจจุบันนะครับนะศูนย์อบรมพวกนี้นะครับ กลายเป็นโรงงานร้างที่นกกระจอกเข้าไปอยู่นะครับ มีลักษณะอาคารเป็นลักษณะแบบนี้หมดนะครับจำนวน 12 แห่งทั่วประเทศนะแล้วก็มีความผิดที่ผมเรียนให้ทราบเบื้องต้นนะครับว่าไม่ปฏิบัติตามกฎหมายตามนั้นเลยนะครับซึ่งต่อให้มีการหัวประมูลนะครับซึ่งเดี๋ยวตอนบ่าย 2 โมงเนี่ยผมได้มีการประสานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้มารับเรื่อง ในการหัวประมูลครั้งนี้ให้กับ DSI ดำเนินการตามกฎหมายเช่นเดียวกัน อันนี้ชัดกว่ากำนันนกเยอะนะอันนี้ไม่พลาดแน่เพราะว่าเป็นการเสนอราคาเนี่ยโดยวิธีคัดเลือกจริงๆถ้ามันเกิน 500,000 บาทมันต้องใช้วิธีประมูลแต่นี้มันหลังนึง10 กว่าล้านนะครับบางหลัง9 ล้านบางหลัง13 ล้านทำไมแบบเดียวกันทำไมมันก้าวกระโดดอันนี้ผมมาให้ดูตัวอย่างเลย แต่ที่คุณจะเอาเงิน200 ล้านเนี่ยไปช่วยตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับเอางบประมาณไปให้ตำรวจชั้นผู้น้อยในเรื่องของการซื้ออันนี้โยกจากงบประมาณในการซื้อปืนไฟฟ้านะครับ ไปใช้ในการสร้างโรงผลิตกระสุนซึ่งจริงๆปืนไฟฟ้ามีความสำคัญนะครับถ้าปืนไฟฟ้าไปให้ตำรวจในการปราบคนที่คลั่งนะครับมันก็จะช่วยตำรวจได้ให้ปลอดภัยแต่ดันเอางบ ปืนไฟฟ้าเนี่ยมาใช้ในการสร้างโรงงานผลิตกระสุนซึ่งสร้างไม่ได้จริง อดีตผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับกับพวกนะครับ ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบตามมาตรา157นะครับในกรณีที่มีการนะครับ สร้างอาคารนะครับโรงงานผลิตกระสุนปืนนะครับจำนวน 12 แห่งทั่วประเทศนะครับนะ ซึ่ง ไม่ได้ทำตามพระราชบัญญัตินะครับว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยต่องานของรัฐนะครับพ.ศ. 2542 พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. 2560 นะครับแล้วก็ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. 2560 และที่แก้ไขเพิ่มเติมความผิดตามพรบจดทะเบียนเครื่องจักรพ.ศ. 2514 ความผิดตามพรบวัตถุอันตรายพ.ศ. 2535 และความผิดตามพรบส่งเสริมและรักษาสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพ.ศ. 2535 กรณีการสร้างโรงงานผลิตกระสุนและยุทธภัณฑ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจำนวน 12 แห่งนะครับโดยวิธีการคัดเลือกปีงบประมาณ 2564 และปีงบประมาณ 2565 เพื่อให้ได้เงินนะครับกลับคืนมาเป็นของแผ่นดินนะครับแล้วก็เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ประกอบและ หรือต่อเนื่องเกี่ยวข้องกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ผมไปดูภาพนะครับว่า ในการทำสัญญานี่เป็นสัญญานะครับที่มีการนะ สัญญาในการ สร้างนะครับ อาคารโรงงานผลิตกระสุนซึ่งเป็นสัญญาที่ไม่ได้มีการประมูลราคาแต่ใช้วิธีคัดเลือกนะครับคัดเลือกคนมาเสนอราคาซึ่ง ถือว่า ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพราะว่าอันนี้สามารถฮั้วได้นะครับจะเอาใครก็ได้ตามที่นะครับ ศูนย์ฝึกอบรมทั้ง 12 แห่งนะครับได้มีการดำเนินการตามสัญญานี้นะครับและในขณะนี้เนี่ยครับไม่สามารถผลิตกระสุนได้จริงที่อ้างว่าจะมีการผลิตกระสุน9 ม.ได้ 600,000 นัดต่อปีนะครับแล้วก็ 3.38 ได้ 600,000 นัดต่อปีปัจจุบันนะครับนะศูนย์อบรมพวกนี้นะครับ กลายเป็นโรงงานร้างที่นกกระจอกเข้าไปอยู่นะครับนะ เดี๋ยวผมให้ดูภาพ อันนี้คือเป็นอาคารที่ นะครับที่มีการก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าส่งมอบงานไม่ได้นะครับในหลายพื้นที่นะครับผมเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ อันนี้คือเป็นโรงงานผลิตกระสุนของภาค 7ที่ศูนย์ฝึกอบรมนะครับ มีลักษณะอาคารเป็นลักษณะแบบนี้หมดนะครับจำนวน 12 แห่งทั่วประเทศนะแล้วก็มีความผิดที่ผมเรียนให้ทราบเบื้องต้นนะครับว่าไม่ปฏิบัติตามกฎหมายตามนั้นเลยนะครับซึ่งต่อให้มีการฮั้วประมูลนะครับซึ่งเดี๋ยวตอนบ่าย 2 โมงเนี่ยผมได้มีการประสานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้มารับเรื่อง ในการฮั้วประมูลครั้งนี้ให้กับ DSI ดำเนินการตามกฎหมายเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยผมไม่ดูภาพเลยนะ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับมูลค่าความเสียหาย200 กว่าล้านนะครับ อันนี้คือ เป็นสัญญานะครับที่มีการเสนอราคาทั้งภาค 2 และภาค 9 อันนี้มาให้ดูด้วยนะครับ
สาเหตุที่โรงงานมันไม่ผ่าน QC หรือว่ามันไม่สามารถเปิดได้เพราะอะไรครับพี่
มันไม่ได้มีใบอนุญาตครับ มันไม่ได้มีการขออนุญาต ยุทธภัณฑ์ไม่ได้มีการขออนุญาตอะไรต่างๆเลย แล้วก็ ไม่สามารถผลิตกระสุนได้จริงเพราะว่าไม่มีเครื่องจักรแล้วการที่จะเอาคนเนี่ยนะครับผู้เชี่ยวชาญอะไรก็แล้วแต่ คิดง่ายๆว่าเอากระสุนปืนเนี่ยแล้วเอาดินปืนใส่เนี่ย คุณจะทำยังไงอ่ะเพราะว่าคุณต้องกรอกด้วยคนหลังจากกรอกด้วยคนแล้วเนี่ยพอเอาหัวกระสุนไปใส่เนี่ย แล้วมันจะได้มาตรฐานตรงไหนใครจะเป็นผู้รับรองแล้วถ้าเกิดเอาไปยิงแล้วแตกใครจะรับผิดชอบ แล้วมันถึงวันนี้ผ่านมาเนี่ยจนถึงปี66จะปลายปีแล้วยังไม่สามารถส่งมอบได้เลยไม่สามารถส่งมอบอาคารได้เจ้าที่ยังไม่มีใครรับมอบงานเพราะว่ากลัวมีความผิดนะครับแล้วก็เราได้รับการร้องเรียนจาก เจ้าที่ทุกภาคนะครับให้มาช่วยดำเนินการเรื่องนี้ให้หน่อยเพราะว่าเขากลัวติดคุกนะครับจากการที่มีการกระทำแบบนี้เกิดขึ้นครับ
มันเป็นหน่วยงานของตำรวจหรือของทหาร
มีไม่เป็นของตำรวจครับต้องเป็นของตำรวจเพราะว่าอันนี้คือเมื่อมันไม่มีใบอนุญาตยุทธภัณฑ์ของกระทรวงกลาโหมของกระทรวงมหาดไทยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับจึงไม่มีใครกล้ารับงานเพราะมันผลิตกระสุนไม่ได้จริงนะครับไม่มีเครื่องจักรอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเราจึงดำเนินการตามกฎหมายเนี่ยต่อปป.แล้วก็ดำเนินการที่นะครับ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะแล้วก็ ให้DSI ทำการตรวจสอบเรื่องของบริษัท 12 13 บริษัทเนี่ยเข้าข่ายฮั้วประมูลหรือไม่นะครับอันนี้ชัดกว่ากำนันนกเยอะนะอันนี้ไม่พลาดแน่เพราะว่าเป็นการเสนอราคาเนี่ยโดยวิธีคัดเลือกจริงๆถ้ามันเกิน 500,000 บาทมันต้องใช้วิธีประมูลแต่นี้มันหลังนึง10 กว่าล้านนะครับบางหลัง9 ล้านบางหลัง13 ล้านทำไมแบบเดียวกันทำไมมันก้าวกระโดดอันนี้ผมมาให้ดูตัวอย่างเลย
ในตัวโรงงานเนี่ยมีเครื่องจักรหรือยังฮะหรือเป็นแค่อาคารเปล่าๆ
ไม่มีเลยเป็นแค่อาคารเปล่าๆ ไม่สามารถทำอะไรได้
ได้เคยผลิตกระสุนหรือเครื่องกระสุนสักมาของ
ไม่มีเลยครับเพราะไม่มีเครื่องจักรไม่มีคนทำงาน
ล็อต
ไม่มีใบอนุญาตนะครับไม่สามารถทำได้ตามกฎหมาย
กลุ่มบริษัทที่รับเหมามันเป็นกลุ่มบริษัทไหนยังไงฮะ
ก็เท่าที่ผมทราบนะครับจะมี คนอยู่3 คนที่อยู่ชลบุรีเป็นผู้ดำเนินการโครงการนี้ทั้งหมดในการเข้าข่ายฮั้วประมูลนะครับนะ
ทุกบริษัททุกโรงงานเนี่ยคือเป็นบริษัทรับเหมาเดียวกันหมดเลยถูกต้องไหมครับ
ไม่ใช่เป็นหลากหลายบริษัทแต่ว่าเป็นลักษณะคือเป็นพวกของตำรวจเอาง่ายๆให้มารับงาน แล้วตอนนี้คือเจ้าที่ไม่สามารถรับงานได้ นะครับแล้วเขาเกรงว่าเขาจะโดนดำเนินคดีด้วยนะครับจึงร้องผมมาเนี่ยให้มา ดำเนินการตามกฎหมายนะครับให้ถูกต้อง
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเคยมีการชี้แจงเรื่องนี้มาสักอย่างบ้างยังครับ
ไม่เคยครับเพราะว่าเขาไม่สามารถชี้แจงได้ว่าเหตุใดถึงสร้างมาแล้วเนี่ยไม่คุ้มค่าผลิตกระสุนไม่ได้จริงนะครับเพียงแต่ว่าเอาง่ายๆเอางบประมาณไปผ่าเล่นไม่รู้จะทำอะไรก็เลยไปผ่าเล่นแต่ที่คุณจะเอาเงิน200 ล้านเนี่ยไปช่วยตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับเอางบประมาณไปให้ตำรวจชั้นผู้น้อยในเรื่องของการซื้ออันนี้โยกจากงบประมาณในการซื้อปืนไฟฟ้านะครับ ไปใช้ในการสร้างโรงผลิตกระสุนซึ่งจริงๆปืนไฟฟ้ามีความสำคัญนะครับถ้าปืนไฟฟ้าไปให้ตำรวจในการปราบคนที่คลั่งนะครับมันก็จะช่วยตำรวจได้ให้ปลอดภัยแต่ดันเอางบ ปืนไฟฟ้าเนี่ยมาใช้ในการสร้างโรงงานผลิตกระสุนซึ่งสร้างไม่ได้จริงอันเนี้ยพลตำรวจสุวัสดิ์ แจ้งยอดสุขต้องรับผิดชอบ
นี่แหละครับคือที่คุณอัจฉริยะให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับถึงข้อมูลต่างๆและถึงนะครับอดีตผบ.ตร.คนนี้นะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นก็ต้องบอกก่อนว่าก็คงต้องติดตามเรื่องนี้ถ้ามีอะไรคืบหน้าก็เดี๋ยวต้องมานะครับขยายไปเพราะว่าวันนี้ประชาชนทุกคนนะครับก็ต้องช่วยกันนะครับคนที่คุณอัจฉริยะเองนะครับก็มีข้อมูลในการร้องนะครับเจ้าหน้าที่ต่างๆมาซึ่งตัวเองนะครับร้องเนี่ยก็โดนเจ้าหน้าที่นะครับดำเนินคดีกับนะครับโดนฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทบ้างอะไรบ้างแต่คุณอัจฉริยะก็ต่อสู้นะครับเพื่อที่จะคืนความยุติธรรมและเพื่อทำให้โปร่งใสนะครับในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันตรงนี้นะครับก็ต้องว่ากันไปนะครับก็คือตรงนี้ก็คงต้องติดตามเรื่องนี้ถ้ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ